โยโลทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับนายเจสันวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง Alpha Build สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ ว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ มันใหญ่ขึ้นนะฮะโอเคครับไปไปดูในโหมดของ Survival กันนะครับ เรื่องไอเทมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ เมื่อกี้ผมไปดูมาแล้วนะครับ ก็มีมีเพิ่มเสียงปีนบันได อ่า นี่มากเลยชอบมากเสียงปีนบันไดเนี่ย แล้วก็ฮึบ แผะ กระโดด ตกมานะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับลิงก์โหลดจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ตอนนี้เพจก็เปิดเรียบร้อยให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีใครไปกดไลค์กันเลยมีแต่เพื่อนผมนะครับ ก็ นะครับไปติดตามกันหน่อยนะครับ ผมโอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับขอ อำลาเพียง เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว ไปออกจากโปรแกรมกัน อืม โอเคนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จบเกมพิษวันนี้แหละ